เปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมโอ้ loading โอ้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  lag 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 อุ้ยอุ้ยคนเยอะมาก คนเยอะมาก เราจะสร้างเมืองนี้ไปด้วยกัน เราจะเริ่มสร้างอาณาจักรของเราทุกคนเข้าได้ทั้ง Bedrock ทั้ง Java เลยนะครับ ผมจะทำลานประลอง พี่อยากจะรู้ว่ามีใครสู้พี่ได้ไหมในใต้หล้านี้ ใครคิดว่าแน่มาเจอผมตรงนี้ อยู่ๆก็อยากประลองศึกเจ้ายุทธภพแพ้คัดออกโอเคปะใครแน่ก็เข้ามา
ถ้าอยู่พี่อะ
เนี่ยหนึ่งคน เอ้ย เออ ต่อเนื่องเหรอ ต่อเนื่องก่อนดิ อ่ะ ใครแน่ก็เข้ามา มาดิ เอ้ย น้องใจเย็น โอเคเย็น น้องใจเย็น น้องใจเย็น
เอ้ยโดนเกียร์
เอ้ย มามาเอ้ย
พี่
ยังไม่ตายเหรอ มาไงวะ <laughs> ตาย งาเอ้ยเอ้ยใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเราห้าวจังอะ
เอาแล้วพี่ทีน
เออ มาดิ
พี่
มา เฮ้ย ดาบพี่ไม่ได้ตีบวกนะเว้ย เฮ้ย ไม่มีใครศึกเจ้ายุทธภพสู้พี่ได้เลยเหรอวะ งง อ้าวอ๋อนึกว่าตายแล้ว อ่ะ เนี่ยเอาไป เซิร์ฟนี้ใต้ล่าไม่มีใครเหนือพี่เหรอ <laughs> อุ๊บอุ๊บ เฮ้ย พี่จะตาย พี่จะตาย โดนลุม <laughs> เนาะมันลุมพี่สาวคนเราสู้ยังไงอะใช้ทีรันเชอร์ไม่ได้ครับ อันนั้นมันของเถื่อนใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง ID แท้นะครับ คนนี้เหรอ อุ๊ อุ๊ยทำไมเราเปิดก่อนเลยอะ เฮ้ย คนนี้เป็น คนนี้เป็น มาดิ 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 <laughs> แล้วร้อยกว่าคนที่เหลือเขาไปทำอะไรวะน่ะเขาใช้ชีวิต นี่มาสู้กัน ขวานเหรอ จะใช้ขวานนะ มาดิ
พี่เขาใช้ขวาน สลิงพี่ใช้ขวานเหล็ก โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พี่ วันนี้ทำไมพี่อยากใส่หน้าชกกันนะครับ พี่อยากต่อยกับแฟนคลับมานานแล้วจริงๆ ทำไมเขามีโล่อะทำไมผมไม่มีโล่อะ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมคุณใช้โล่อะ
อ่าพี่แดง
อย่าใช้โล่ดิ อย่าใช้โล่ดิ
อุ้ย วิธีนี้เดียววิธีนี้เดียว
กลับมานะพี่
พี่ว่าพี่ต้องไปอันนี้แล้วล่ะทำไมเราต้องมาสู้กันด้วย แต่ก็รู้แล้วไงรู้เรามีเจ้ายุทธภพ เดี๋ยวผม speedrun ให้ดู ไม่ได้ทำนานละ speedrun
พี่ผมรู้สึกว่าเวลามันเดินช้าหรือมันพอดีวะ
พี่กดวาง crafting table ไม่ได้หรอก ขอได้ปะ ขอบคุณมาก ไม่ใช่มีคนจะ โอ้โหก่อเพชร เออ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ คนนั้นน่ะ ทำไมเร็วจังอะ
พี่มันมี shop ให้ซื้ออยู่ มี shop ให้ซื้ออยู่พี่
มี ฮะ
ใช่อะพี่ <chuckles>
โอ้ ราคาโคตรถูกเลย
ราคาโคตรถูกแต่นะพี่ขายหาของยากอยู่นะพี่ดูราคาด้วยราคาขายอะ
400 แล้วพี่ซื้อได้ไหมเนี่ย ไม่มีตังค์เจ้าของเซิร์ฟยังไม่มีอะไรเลยอะตอนเนี้ย
โคตรเตัง
ผมจะจบเกมภายในไลฟ์นี้ โอ้โห <laughs> จะจบได้วะ
แอดมิน
คือผมเอาเซิร์ฟแบบแพงเกือบสุดเลยนะแพงแบบกลางๆก็แพงอะแต่ว่าแบบไม่ได้แพงสุดนะครับแต่ถามว่าแพงไหมแพง
ผมดูอะ เดือนอาทิตย์นึง500กว่าบาท
คนเยอะค้างมากอ๋อถ้าเกิดคนที่แบบคอมไม่แรงก็จะ <laughs> เราเป็นเจ้าของเซิร์ฟเราจะกระตุกโชว์เขาไม่ได้ หมายความว่าชั้นอะไร1.20โอ้มีประชากร100กว่าคนพี่บอกแล้วไม่เกิน200หรอก200อะเหลือๆเซิร์ฟผมมาจุได้100คน
อยู่ที่เดียวแอบแหลกอยู่นะ
แค่ memory ยังเหลือๆผม mem เราจองไว้ตั้ง20 จิกอันนี้คนใช้6เอง
ที่พี่พูดอย่างนั้นอะ CPU ก็ลดตอนนี้ใช้งานไปเยอะอยู่นะพี่
อย่าทำฟาร์มอะไรอลังการก็พอ เอ้ยทำไมพี่ปาไข่ไม่ได้ lag เหรอเนี่ยฉัน lag เหรอไป อุ้ยทำไมวางเรือไม่ได้ล่ะน้อง ไอแอดมินวางเรือไม่ได้นี่เรา lag ขนาดวางเรือไม่ได้เลยเหรอแต่วางทุกอย่างได้นะ ว่าไงน้องว่าไงเฮ้ยเฮ้ยลูกตา bro นำเลยไปไป bro โยนเลยไป ไป let's go bro ไปไปสภาพนี้แหละแม่งเอ้ยเขาจะจบอยู่แล้ว <laughs> speedrunner เหรอไอ้นั่นเขามี Eye of Ender แล้วอะไปน้องมันอยู่ทิศนี้มันอยู่ทิศนี้น้องไปเลยมี Eye ขายครับเฮ้ย Eye มันซื้อได้เหรอฉันนึกว่าแกไป stronghold มา นี่ไง Eye of Ender โอ้ราคาโคตรถูกเลยน้อง Click to sell นี่ไง Click to sell เห็นไหมผมได้มาละดอลหนึ่ง ขาย stack หนึ่งผมได้ละ17ดอลแล้วสมมติผมจะซื้อใช่ไหม ดูดิ10ดอลผมได้แล้วนะเนี่ย นี่ <laughs> ผมได้ละไม้แค่22ก้อนน้องได้ละ Eye of Ender แอดมินปรับเลยไม่ได้มันง่ายไปนี่ตัดไม้แค่แบบ stack เดียวก็ได้แล้วเนี่ย Eye of Ender 8ก้อนไปเคลียร์มังกรไม่ต้องไปนรกเลยซ้ำมันมีคนมาเผาป่าครับทุกคนดูสิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
เวลาเป็นทำเหล็กพี่ ว่า
เอ้ยมีเหล็กไหมมีเหล็กไหมครับไปนรกเล่นดีกว่า สวยน้องไปเอาน้ำก่อน
ก็มองนะรู้สึกว่า มีหลายอย่างที่ค่อนข้างต้อง
น้องน้ำมันไม่ลงมา
นั่นแหละพี่ <laughs> นั่นแหละผมก็เลยเห็นอยู่ก็แก้อยู่พี่ไม่ได้ตั้งหรอกพี่เซิร์ฟมันมีอะไรไม่รู้เนี่ย
ไปตั้งอะไรไว้เนี่ย
มันไม่ยอมลง
พี่ทีเนี่ยน้ำมันไม่ไหลอ่ะ
ได้พี่
พี่น้ำมันไม่ไหล
เจสสีน้ำหดอดล้างตูด
พี่ชินน้ำไม่ไหลอะ
โอเค
น้ำไม่ไหลแล้วฉันจะทำ Nether มันยังไง re เซิร์ฟ
ลาวาไม่ไหลด้วยพี่
น้ำหมดอดล้างตูด <laughs> เราก็ซื้อเซิร์ฟมาให้แบบจุคน100คน200คนได้ไม่ใช่เหรอวะไม่แรมเราเหลือๆเลยนะ
แรมเหลือๆแต่ CPU คอขวด
กด shop ไม่ได้แบบเขาเศร้าจังไม่ต้องมี shop หรอกเนาะ
ปิดได้แล้วปิดแล้วจบอ่ะ
ปิดไปก่อนเราต้อง rebalance ก่อนไม่งั้นแบบมันซื้อกันแบบละเลงอ่ะ
อีกแล้ว
เราสามารถตั้งชื่อเหมือนคนคนหนึ่งได้
นี่ไหลแล้ว
เหมือนเดิม
ฮะ
เอ้ยทำไมน้ำมันไหล
เปิดได้เหรอ
อ๋อพี่วางผิดบล็อกพี่วางผิดบล็อก ไม่ได้ speedrun นานโอเคเอ้าน้องน้ำไม่ไหลอีกแล้ว
ทำไมน้ำไม่ออกช่วยบอกเหตุผล
เติมน้ำไม่ไหลนะครับ
ใช่เซิร์ฟมันรับไม่ไหวพี่คุณผมก็ว่าอยู่มันไม่ไหวหรอก
นี่ผมใช้ตัวแพงแล้วนะทุกคน <laughs> น้ำ <laughs> น่าจะมันแบบมันไม่ render พวกแบบ entity หมดเลยอ่ะไม่ก็ลาวาก็ไม่ไหลมั้งเนี่ยตรงเนี้ยน้องพี่ว่าเราต้องจำกัดวะพี่ว่าเซิร์ฟเราได้ประมาณแบบ70คนอะไรเงี้ยเราจะเป็นอาณาจักรได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยมันมีคน
ใครมันเปิดดีเอ็นแล้วอ่ะ
ฮะ
จบแล้วเหรอ
พี่
มันมีคนจบดีเอ็นแล้ว
ไอมารุนั่นไงที่มัน TP มาหา เฮ้ยเราอะ
มันก็คือ
ไม่ยังไม่จบยังไม่จบดูเฉยๆแล้วกันพี่ดูเฉยๆไม่ทำอะไร
อู้พี่
ทำไมน้ำไม่ออกช่วยบอกเหตุผล
โอ้ยน้ำไม่ไหล <laughs> น้ำไม่ไหล มันต่อบล็อกไม่ได้น้ำไม่ไหล ต่อจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ลืมจ่ายค่าน้ำเอาอ่ะเอ้ยต่อบล็อกเองว่ะระเบิดไหม เอ้ยระเบิดโอ้ยเขาสู้ชีวิตว่ะผมไม่รบกวนเขาแล้วกันเราจะมาดู speedrunner คนนี้นะครับเขาจะจบเกมให้เราภายใน1 ชั่วโมงในขณะที่ผมเดินเล่นเขาคนนี้พยายามจบเกมอย่างขมักเขม้นแม้น้ำไม่ไหลก็ตามเฮ้ย ตีไม่โดนตีไม่แตกด้วยโอ้โห เฮ้ยอะไรนี่ไอ้นี่ใครเนี่ยมันมายังไงเนี่ย
ขนาดนี้เซิร์ฟ TPS เซิร์ฟตกเกิดทำให้เกิดอาการเรื่องพวก render หรือ Entity lag ๆหน่อยนะครับ
มังกรหยุดเออว่ะ <laughs> น้องมังกรอยู่ไหนวะ <laughs> Enderman ก็ไม่มีสักตัว เออว่ะเราจะจบมาได้ยังไงในเมื่อไม่มีมังกร
เอาอย่างงี้พี่ใครเข้าไวถือว่าได้เล่นนะ
จะตั้งแบบ50คนอะไรเงี้ยหรอ
ประมาณ60น่าจะพอดีอยู่
อ่ะใครเร็วใครได้นะน้องไอ้คนจบไมครับเข้าไวๆแล้วเว้ยโอ้ทะลักทะลักไอ้มารุไม่อยู่นี่เอ้ยมาอยู่ปะวะใช่ไหมเนี่ยเอออยู่เข้าทันเว้ย
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ของ
ไม่มีมังเอ้ยมาแล้ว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 นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมังกรมาแล้ว สู้ๆนะมารุคุง มันจะลงไปหรือเปล่าโอ้ยโคตร cinematic เลยว่ะมุมเนี้ยจะเป็น2คนแรกในเซิร์ฟหรือเปล่าที่สามารถปราบมังกรได้เพราะมันไม่ purge สักที <laughs> มันลอย <laughs> มังกรเออว่าอะไรเนี่ยมังกรสิงในเพียวล่าไปแล้วเนี่ยเฮ้ย purge แล้ว purge แล้ว สู้ๆนะน้อง โอ้มันพ่นอะไรเต็มไปหมดเลยว่ะ speedrunner ของเราเลือดเหลือ12แล้วโอ้ยเลือดลดไวอยู่นะ น้องมันเข้าสิงยังไงนะ ตายปะน่ะโอ้ยเอ้ย
อืมคิดขวาคิด
purge อีกแล้วครับ purge อีกรอบแล้ว cinematic สุดๆ50 <laughs> คนผมว่า safe สุดอุ้ยบินตายไหมอู้ จะเด อุ้ยอุ้ยวางว่ะอุ้ย speedrunner ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ มังกรจะไปแล้วครับทุกคนน้องตีหัวมันดิตีหัวมันจะได้ไปไวๆ 50น่าจะไหวตอนนี้ค้าง <laughs> เราจะมาดูว่าลูกคุณจบมังกรนะครับ น้องๆถ้าเขาจบปุ๊บเพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยนะ <laughs> อุ้ยตี Ender ทำไมเขาดูสู้ชีวิตจังวะ สู้มังกรเขาเนี่ย เดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกรอบดูคนเล่นก็สนุกดีนะดูเอ้ยอีกคนนึงเข้ามาแล้วป่ะต้องให้เครดิตมารุคุงนะฮะเขาตีอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้เฮ้ยลงมาเร็วๆดินายอ่ะ ต้องเรียกเธอดิมังกรตัวเมีย มาแล้วนะครับมาแล้วสีแดงติกนะครับ เอาครับจะจบที่รอบนี้หรือไม่นะครับ เอ้ยมังกรนิดเดียวนิดเดียวมารุคุงอย่าเป็นอะไรนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมารุคุงหรือว่าคนนี้จะได้มารุคุงหรือว่าคนนี้จะได้ อุ้ยมารุคุงทำสำเร็จนะฮะเป็นคนแรกที่ free the end หรือจบเกมนะครับผม โอ้ my god GG ครับGG GG to the chat GG to the chat GG to the chat ช่วยด้วย Keeper ไหน Keeper Keeper <laughs>
ไม่น่า ค่ะ อืม
ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดตรงนั้น <laughs>